วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครืนเคลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่ที่ชวนที่ชานควันเอ้ยมันเปินสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาน้องนาน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยกวางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ว่าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนไงจ๊ะคนป้าคนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันละสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลหลดเลียวเราร้อยก่อนเกลียวเพรียวพริ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาใกล้มาเย้ายวนให้หลงชมอ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยจมงามตรงห่มสบาย
ขอนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยจมงามตรงห่มสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายย้อนซ้ายยายขวาเพลินกลายคนทันเคล้าควันคลอยฟ้าไปค้างไปค้าสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ว่าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนไงจ๊ะคนป้าคนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ว่าใหม่แล้วละนะ น้องสงกรานต์เราร้องประคองเพลงโทนโทนไอ้จ๊ะทนมาทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญรวมชาติตักบาตรรวมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสา ไปส่งน้ำพระนะวันสงกรานต์กันเอ่ย ตอนบ่ายเราเริงกีฬาเล่นมอนตอนผ้า เล่นสบากันเอ่ยทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้วขอเชิญน้องแก้วรำวงกันเอ่ย วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรรวมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสา ไปส่งน้ำพระนะวันสงกรานต์กันเอ่ย ตอนบ่ายเราเริงกีฬาเล่นมอนตอนผ้าเล่นสบากันเอ่ยทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้วขอเชิญน้องแก้วรำวงกันเอ่ย รำวงตบแพะตบแพะ เสียงดังปอแปะปอแปะ เรามาเริงรำวงชาแม่โฉมยงตบแปะตบแปะยนโยนแปะตบแปะตบแปะ เสียงดังปอแปะปอแปะ เรามาเริงรำวงชาแม่โฉมยงตบแปะตบแปะ ตบแปะอันนี้ของใหม่ ตบแปะอันนี้ของใหม่ น้องลำไม่ได้พี่จะช่วยแนะ แก้วตาอย่านึกงาวร แก้วตาอย่านึกอาวร ขอเชิญงามงอนออกรำตบแปะยนโยนำวงตบแปะตบแปะ เสียงดังปอแปะปอแปะ เรามาเริงรำวงชาแม่โฉมยงตบแปะตบแปะยนโยนแปะตบแปะตบแปะ เสียงดังปอแปะปอแปะ เรามาเริงรำวงชาแม่โฉมยงตบแปะตบแปะ
เมื่อพี่มาขอดังว่า เมื่อพี่มาขอดังว่าน้องรำทำท่าพี่อยากกระแทะ พี่รำและน้องก็รำพี่รำและน้องก็รำขอให้พี่รำอย่าทำเยอะแยะ
ยนโยรำวงตบแปะตบแปะ เสียงดังปอแปะปอแปะ เรามาเริงรำวงชาแม่โฉมยงตบแปะตบแปะยนโยนแปะตบแปะตบแปะ เสียงดังปอแปะปอแปะ เรามาเริงรำวงชาแม่โฉมยงตบแปะตบแปะ รายรำเธอนะแก้วตา รายรำเธอนะแก้วตา แล้วพี่จะพาไปกินถั่วแระ พี่รำด้วยวัฒนธรรม พี่รำมาด้วยวัฒนธรรมน้องรำก็รำแต่อย่าทำปากแปะยนโยรำวงตบแปะตบแปะ เสียงดังปอแปะ
อยู่หรือเปล่าวะน่ะ
เออขอโทษทีขอโทษทีแม่มัวแต่นั่งแต่งองค์ทรงเครื่องเลยเสียเวลาช้าไปหน่อย
โอ้โห กำนัน
เออนี่พวกเรา ไอ้พวกแกนี่ชอบเรียกฉันว่ากำนัน ก็เพราะว่าฉันเคยเป็นกำนันมาก่อนใช่ไหมฉันขอบใจพวกแกว่ะที่ยังรักและก็นับถือฉันแต่เดี๋ยวนี้วันนี้นะหัวดงบ้านเรานะเขามีกำนันคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่มีความรู้ ชื่อว่ากำนันภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์หรือกำนันน็อต ถึงแม้ว่าอายุจะดูว่ายังน้อยแต่เรื่องของความรู้และก็ประสบการณ์ก็คงจะช่วยในการทำงานในตำบลของเราได้เป็นอย่างดี พวกเราก็ต้องช่วยกันด้วยนะ พวกเรานะโชคดีนะโชคดีกว่าหลายๆตำบลเพราะบ้านเรามีคนดีมีความสามารถเป็นตัวแทนในระดับประเทศมีสสมีสว มีไรไหม
วันนี้เป็นวันดีวันมหาสงกรานต์พวกเราเรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้ได้ดูให้ได้ชมกันอ้าวอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นชมกันเลย
เอาข้างล่างจะรำด้วยก็ได้นะครับ
เรามาเริงรำวงชาแม่โถงยงตบแปะตบแปะ พี่รำไม่เห็นเป็นท่า พี่รำไม่เห็นเป็นท่า เหมือนดังกับว่าท่าดูนมแพะ อย่าทำเจ้าชู้ไปเลย อย่าทำเจ้าชู้ไปเลย น้อยหรือทำเฉยโธ่เอ๋ยลูกแกะ จนโยรำวงตบแปะตบแปะ เสียงดังปอแปะปอแปะ เรามาเริงรำวงชาแม่โถงยงตบแปะตบแปะจนโยแปะตบแปะตบแปะ เสียงดังปอแปะปอแปะ
ลีลีข้าวสารหมอนซ่อนผ้าไงเล่า
เออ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 ไอ้หมอนซ่อนผ้าเนี่ยฉันชอบว่ะนึกถึงแล้วไม่อยากแก่เลยพวกแกนี่มันเก่งกันทุกๆคนเลย เอาละเอาละพวกเรา นี่ก็ได้เวลานัดหมายที่จะไปรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราแล้วนะ
เราจะไปพบใครก่อนดีล่ะ
โน่นไงนาถพัทรประสิทธิ์และอีกหลายคนเดี๋ยวท่านก็จะอวยชัยให้พรพวกเราด้วยล่ะ
ให้แต่พรเงินนะให้หรือเปล่า
เอาเอาเอาไปกันเถอะไปกันได้แล้วไป
หัวดงบ้านเรา ถึงแม้ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย
เห็นแดนแผ่นดินท้องถิ่นไทยงาม ดูอยู่ด้วยความเพลินใจนิยม อากาศก็ดีน่าสบายพระพายรื่นรมใครได้มาชมคงชื่นในใจ
สวยงามชื่นจริงทุกสิ่งสครา มีห้วยละหานลำธารแนวไพร น้ำตกกระเซ็นเป็นฟองละอองพราวไป โปรยช่ำฤทัยชวนให้ชื่นบาน เขาสูงเงือมงำคำฟ้า อยู่ ชวนชื่นชูเงนดูอยู่นาน สายน้ำซับซ้อนแลดู ลาน เป็นวิมานสำราญแห่งไทย ไม้งามปกคลุมชอุ่มดูเขียว ได้แต่แลเลี้ยวตะลึงลานใจ พันบุพชาติดาสดา ล้วนงามวิไล ดมกลิ่นชื่นใจในเมื่อลมพัด
หมายถึงแผ่นดินท้องถิ่นทางเหนือ ประเสริฐเลิศเหลือจะพรรณนา ทั่วบ้านทั่วเรือนครอบครัวสวนครัวเกลื่อนตา มีผักมีปลานาไรนาชม วัฒนธรรมล้ำเลิศงามครัน มีอยู่ทั่วกันตามความนิยม สวมหมวกงามงามทั่วกัน ผิวพรรณคำคมใครได้มาชมคงชื่นสวงใน
สาวสาวจิ้มลิ้มยิ้มชื่นช่ำงามด้วยธรรมชาติสร้างให้ สวยนักสวยล้ำสาวชาวไทย งามวิไลทั้งใจและกาย ขอเชิญพวกเราพ้องเผ่าชาวไทย ไปอยู่อย่างไหนที่สุขสบาย มีที่งามงามทำกิน พื้นดินมากมายน่าอยู่สบายอย่างถิ่นไทยงาม